หวานผสานเซ็กซี่ เบอร์รี่หญิง เผยความสดใสในชุดว่ายน้ำสุดแซ่บ ส่องความน่ารักปนเซ็กซี่ของเน็ตไอดอลหุ่นดี สำหรับเน็ตไอดอลสาวเบอร์รี่หญิง ที่งานนี้ต้องบอกเลยว่า เวลาเปลี่ยนแต่ความเซ็กซี่ของเธอไม่เคยเปลี่ยน แถมเธอคนนี้ยังกลายเป็นอีกหนึ่งสาวฮอตบนโลกออนไลน์ ซึ่งพักหลังมานี้ เธอได้หันมาจริงจังกับการออกกำลังกาย จนปั้นหุ่นออกมาได้สวยงามลงตัว เรียกว่าเซ็กซี่จนสาวๆหลายคนยังชมในการดูแลตัวเองของเธอ โดยสำหรับเบอร์รี่หญิง จุฑารัตน์ ท้วนทอง เป็นเน็ตไอดอลสาวร่างเล็กที่มียอดวิวหลายล้านครั้ง ที่มีรูปร่างดีงามแบบนี้ ก็คงเป็นเพราะสาวน้อยคนนี้ ออกกำลังกายจริงจังมาก แถมไม่กินอาหารจุกจิก ไม่แปลกที่หุ่นจะออกมาชวนมอง หนุ่มๆคนไหนอยากจะติดตามไลฟ์สไตล์ของสาวน้อยคนนี้ ก็เข้าไป follow ไอ จี กันเอานะจ๊ะ